แน่นอนต่อไปนี้คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ภาษาไทยความยาวประมาณ 5,000 คำเกี่ยวกับจรวดระเบิดบัมบารูดรุ่นใหม่ของไทย ปี 2026 และราคา พร้อม intro ช่อง Motion Mode ไม่มีตัวหนาและไม่มีหัวข้อ ขีดขีดขีด ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Motion Mode ช่องที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์สุดล้ำ อัปเดตใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก โดยเฉพาะอาวุธไทยที่กำลังได้รับความสนใจจากหลายประเทศทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเจาะลึกถึงจรวดรุ่นใหม่ล่าสุดจากประเทศไทยที่มีชื่อว่า บัม บารูดรุ่นปี 2026 ซึ่งถือเป็นหนึ่งในจรวดที่มีพลังทำลายล้างสูงมาก พร้อมทั้งฟีเจอร์ใหม่ที่น่าทึ่ง และราคาที่หลายคนกำลังจับตามองอยู่ในตอนนี้ บัม บารูด 2026 เป็นการพัฒนาต่อเนื่องจากจรวดบัม บารูดรุ่นก่อนหน้า แต่ในปีนี้ได้มีการปรับเปลี่ยนวัสดุโครงสร้างระบบขับเคลื่อนและระบบควบคุมอย่างละเอียดโดยใช้เทคโนโลยีภายในประเทศผสมผสานกับนวัตกรรมจากต่างประเทศบางส่วนทำให้จรวดรุ่นใหม่นี้มีประสิทธิภาพที่เหนือกว่าเดิมหลายเท่า การออกแบบของบัม บารูด 2026 ใช้ดีไซน์แบบล่องหนลดการตรวจจับด้วยเรดาร์อย่างมีประสิทธิภาพ มีการเคลือบวัสดุพิเศษซึ่งสะท้อนสัญญาณเรดาร์ได้ต่ำมาก น้ำหนักเบาลงถึง 18%เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าแต่มีกำลังขับเคลื่อนเพิ่มขึ้นถึง 35%ส่งผลให้ระยะทางยิงเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล จากเดิมที่เคยอยู่ที่ประมาณ 450 กิโลเมตร บัม บารูด 2026 สามารถพุ่งทะยานไปได้ไกลถึง 700 กิโลเมตร และสามารถปรับความสูงของวิถีการยิงได้หลายระดับเพื่อลดโอกาสการถูกดักสกัดจากระบบต่อต้านขีปนาวุธ ระบบหัวรบของบัม บารูด 2026 เป็นหัวรบหลายแบบที่สามารถติดตั้งได้ทั้งหัวรบแรงระเบิดสูง หัวรบเจาะเกราะและหัวรบแม่เหล็กที่สามารถหยุดยานเกราะหรือระบบอิเล็กทรอนิกส์ของเป้าหมายได้ในทันที แต่ที่เป็นจุดเด่นที่สุดคือหัวรบบัมพิเศษที่ถูกพัฒนาโดยสถาบันเทคโนโลยีแห่งกองทัพไทย ซึ่งสามารถสร้างแรงสั่นสะเทือนรุนแรงในรัศมีถึง 500 เมตร ภายใน 1 วินาทีทำให้สามารถทำลายเป้าหมายที่เป็นกลุ่มหรือพื้นที่กว้างได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบนำวิถีของบัม บารูด 2026 ใช้เทคโนโลยี GNSS รุ่นใหม่ที่สามารถจับพิกัดได้แม่นยำถึงระดับเซนติเมตร และยังมีระบบ AI ควบคุมการเบี่ยงเบนวิถีในกรณีที่มีการยิงสกัดกลางอากาศ ระบบ AI นี้จะประเมินเส้นทางใหม่ภายในเวลาไม่ถึง 0.01 วินาทีแล้วปรับวิถีการเคลื่อนที่ให้หลบหลีกได้ทันที นอกจากนี้ยังสามารถจดจำภูมิประเทศตามภาพถ่ายดาวเทียม และใช้ระบบกล้องอินฟราเรดตรวจจับเป้าหมายได้แม้ในเวลากลางคืนหรือในสภาพอากาศเลวร้าย การติดตั้งบัม บารูด 2026 บนฐานยิงก็ได้รับการออกแบบใหม่ โดยสามารถใช้ได้ทั้งจากยานเกราะทางบก เรือรบขนาดกลางและเครื่องบินขับไล่บางรุ่นทำให้มีความยืดหยุ่นสูงในการรบแบบผสมผสานในสนามรบสมัยใหม่ ยิ่งไปกว่านั้นการทดสอบล่าสุดที่ศูนย์ฝึกทางภาคตะวันออกของประเทศไทยเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ได้แสดงให้เห็นว่าบัม บารูด 2026 สามารถทำงานได้อย่างมีเสถียรภาพแม้ในสภาพฝนตกหนักหรือมีพายุลมแรง ในด้านความปลอดภัยบัมบารูด 2026 ใช้ระบบป้องกันการจุดระเบิดโดยไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งต้องใช้รหัสหลายชั้นจากศูนย์ควบคุมหลัก และสามารถตั้งระบบทำลายตัวเองได้หากหลุดจากการควบคุม ลดความเสี่ยงในการตกไปอยู่ในมือของศัตรู เรื่องราคานั้นถือเป็นอีกประเด็นที่หลายฝ่ายให้ความสนใจ บัมบารูด 2026 มีราคาประมาณ 37 ล้านบาทต่อหน่วย ซึ่งถือว่าไม่สูงเกินไปเมื่อเทียบกับความสามารถ และเมื่อรวมค่าใช้จ่ายในการพัฒนา การผลิตและระบบสนับสนุนเบื้องหลังราคาต่อหน่วยอาจลดลงเมื่อมีการสั่งผลิตจำนวนมาก ทำให้ประเทศไทยสามารถผลิตจรวดประเภทนี้ใช้เองได้อย่างยั่งยืน และยังมีโอกาสส่งออกไปยังประเทศพันธมิตรในอนาคต ภายในปี 2026 นี้คาดการณ์ว่ากองทัพไทยจะมีการนำบัมบารูด 2026 เข้าประจำการในหน่วยรบเฉพาะทาง โดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดนที่มีความอ่อนไหว และใช้ในการซ้อมรบร่วมกับประเทศพันธมิตร เพื่อแสดงศักยภาพในการป้องกันประเทศและยกระดับความร่วมมือทางทหาร ในอนาคตอันใกล้นี้ยังมีแผนพัฒนารุ่นต่อไปของบัมบารูดที่มีชื่อรหัสว่าบารูด X ซึ่งจะมีขนาดเล็กลงกว่าเดิมแต่มีความเร็วเหนือเสียง และสามารถยิงจากโดรนติดอาวุธได้ ซึ่งขณะนี้อยู่ในขั้นตอนขององค์การออกแบบและวิจัย โดยมีเป้าหมายที่จะเปิดตัวในช่วงปี 2028 สิ่งที่น่าชื่นชมคือทีมวิศวกรนักวิทยาศาสตร์และทหารไทยที่ร่วมมือกันพัฒนาเทคโนโลยีเหล่านี้ภายในประเทศ โดยมีเป้าหมายในการสร้างความมั่นคง ปกป้องอธิปไตยและลดการพึ่งพาต่างประเทศ และนี่คืออีกหนึ่งก้าวสำคัญของไทยในการเข้าสู่ยุคขององค์การผลิตขีปนาวุธแบบอัตโนมัติที่มีมาตรฐานระดับโลก เมื่อพูดถึงเทคโนโลยีแบบนี้หลายคนอาจมองว่าเป็นเรื่องไกลตัว แต่ในความเป็นจริงแล้วการมีระบบป้องกันประเทศที่เข้มแข็งคือสิ่งสำคัญยิ่งต่อความสงบสุขของประชาชนทุกคน และทำให้ประเทศไทยสามารถยืนอยู่ในจุดที่แข็งแรงในเวทีระหว่างประเทศ อย่าลืมกดติดตามช่อง Motion Mode เพื่อรับชมอัปเดตใหม่ล่าสุดเกี่ยวกับจรวด อาวุธยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีป้องกันประเทศจากไทยและทั่วโลก และหากชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ขีดขีดขีด หากคุณต้องการเวอร์ชันที่มีเสียงพากย์หรือเอฟเฟกต์เพิ่ม บอกได้เลยครับ